สวัสดีนักเรียนนะครับผมก็วันนี้อยู่ในรายวิชาของ Badminton นะครับโอเคไหมโดยเริ่มต้นเราจะเรียนเกี่ยวกับการจับไม้ Badminton ก่อนเลยการจับไม้ Badminton ที่ถูกต้องเราจะเรียกกันว่าการจับแบบ V-shape นะครับผมเนาะ มาดูวิธีการจับกันเลยว่า มันจะต้องจับยังไงอาจารย์จะสอนแบบเอาให้ง่ายที่สุดเลยเอาที่นักเรียนเข้าใจง่ายที่สุดนะครับผมโอเคไหมโดยเริ่มต้นเลยขั้นตอนที่1นะครับผมให้นักเรียนเนี่ย นำขอบไม้เนี่ยเข้าหาตัวเอง ไม่ใช่ในลักษณะนี้นะครับอันนี้ไม่ใช่นะอันนี้ผิดนะครับผมอันนี้คือถูกต้องนะครับให้หันขอบไม้เข้าหาตัวเองอันนี้คือมุมด้านข้างนะครับนักเรียน แบบนี้นะครับผมโอเคไหม ครับผมต่อมาเมื่อขั้นตอนที่1เราเอาขอบไม้เข้าหาตัวเองแล้ว ให้เราทำมือในลักษณะนี้ ลักษณะนี้นะครับผมนิ้ว3นิ้วเรียงชิดติดกันแล้วก็นิ้วชี้กับนิ้วโป้งเนี่ยแยกออกจากกันนะครับผมเนาะเริ่มต้นปุ๊บให้เรียนนำมือนะครับผมไปแปะด้านข้างนะครับผมโอเคไหมแล้วกำ3นิ้วในรูปแบบนี้ โอเคไหมครับผมไปทีละขั้นตอนเนาะ3นิ้วนี้จะช่วยให้นักเรียนเนี่ยจับไม้ได้อย่าง มั่นคงมากขึ้นแล้วก็ไม่หลุดมือนั่นเองนะครับผมโอเคไหมส่วนนิ้วชี้กับนิ้วโป้งเราก็จะจับมาพร้อมกันเลยนะครับผมโอเคไหมนิ้วชี้เนี่ยเราจะช่วยในการ control ในเวลานักเรียน ตี Forehand นั่นเองนะครับผมเนาะส่วนนิ้วโป้งเนี่ยให้นักเรียน control สำหรับการตี Backhand นั่นเองนะครับผมถามว่าขั้นตอน2ขั้นตอนนี้คือการจับแบบ V shape แล้วเราจะดูอย่างไรว่ามันเป็นการจับแบบ V shape นะครับผมเนาะให้เรียนสังเกตตัว V ข้างหน้านักเรียนได้เลยในรูปแบบนี้นั่นเองนะครับผมโอเคไหม ก็เป็นในรูปแบบของ V shape นะครับหรือว่านักเรียนจะเอาไม้ชี้ไปข้างหน้าก็ได้อันนี้ก็จะเป็นรูปแบบ V shape เหมือนกันนะครับผมโอเคไหม แบบนี้เราก็ได้รูปแบบ V shape มาแล้วอาจารย์ต้องบอกก่อนว่ามันแล้วแต่ความถนัดของนักเรียนด้วยนะครับโอเคไหมเราสามารถจับได้ก็ลองขยับมือให้เข้ากับนักเรียนให้มากที่สุดโอเคไหมครับผมไม่ต้องฟิกตามอาจารย์ขนาดนั้นโอเคไหม มาถึงข้อดีของมันการจับแบบ V shape นะครับก็จะมีข้อดีก็คือการพลิกหน้าไม้ได้อย่างรวดเร็วนั่นเองนะครับผมยกตัวอย่างเช่นเราตี Forehand ปุ๊บแล้วลูกมาทาง Backhand เราสามารถเปลี่ยนหน้าไม้ไปตี Backhand ได้เลยปึ๊บปึ๊บปึ๊บได้อย่างรวดเร็วนะครับผมอันนี้ก็คือข้อดีของมันนั่นเองนะครับ ก็ลองปฏิบัติกันไปดูนะครับนักเรียนเนาะก็ทำให้นักเรียนสามารถเล่น Badminton ได้อย่างถูกต้องแล้วก็มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับผมก็ลองปฏิบัติกันดูได้นะครับ หลังจากที่นักเรียนนะครับผมได้ เรียนเกี่ยวกับการจับไม้แบตที่ถูกต้องเกี่ยวกับ V-shape ไปแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวต่อไปเป็นการเดาะลูกที่ถูกต้องนั่นเองนะครับผมเนาะก็นำการจับแบบ V-shape มาใช้ด้วยนะครับจะทำให้นักเรียนเนี่ยเดาะได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับผมเริ่มต้นเลยในการยืนก่อน ให้เรียนนะครับผมเตรียมตัวพร้อม ไม่ยืนขาตายนั่นเองนะครับยืนขาตายก็คือการยืนอยู่เฉยๆนั่นเองเนาะมันจะทำให้นักเรียนเนี่ยตามลูกได้ช้านะครับโอเคไหมถ้าเราพร้อมในการเล่นเนี่ยก็จะทำให้เราตามลูกได้เร็วมากขึ้น ตัวอย่างเช่น การยืนแบบเท้านำเท้าตามได้เหมือนกันแล้วแต่ความถนัดของนักเรียนเลยเท้านำเท้าตามได้เหมือนกันในการที่จะตามลูกได้เร็วมากขึ้นนั่นเองนะครับโอเคไหม ต่อมาเป็นด้านการจับไม้กันบ้างการจับไม้นะครับผมเนาะก็จะเป็นขนานกับพื้นนะครับผมให้ขนานกับพื้นนะ แบบนี้ในตัวอย่างด้านข้างนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับความสูงแล้วแต่นักเรียนถนัดได้เลยความสูงเท่าไหร่แล้วแต่นักเรียนถนัดได้เลยนะครับผม มาอยู่บริเวณสัมผัสนะครับผมก็จะประมาณ90องศาเนาะในหน้าไม้นะครับโอเคไหมแล้วก็ไม่เดาะให้โดนเอ็นนะครับไม่เอาโดนขอบไม้เนาะก็จะทำให้ลูกเนี่ยเสียทรงไปได้แต่แบบว่าเป๋ไปเป๋มาได้นะครับก็จะทำให้เกิดต้องเคลื่อนที่ไปตามลูกอะไรประมาณนี้นะครับโอเคไหมต่อมา ก็ในส่วนของลูกนะครับผมจะต้องโดนบริเวณลูกก๊อกของมันนะครับผมลูกก๊อกเนาะไม่เอาแบบปีกนะครับผมโอเคไหม โดนลูกก๊อกนะครับ ประมาณนี้ก็ตัวอย่างง่ายๆถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้ตั้งไม้ตรงใช่ไหมครับเราตีตั้งไม้ไปข้างหน้านะ เราก็จะตีลูกไปข้างหน้า แบบนี้เป็นต้นโอเคไหมครับผมต่อมา ถ้าตั้งไม้ดันมาข้างหลังล่ะลูกมันก็จะต้องไปข้างหลังแน่นอนใช่ไหมครับตัวอย่าง เห็นไหมครับ ไม้อันนี้ก็จะไปข้างหลัง โอเคไหมครับ เอามาถ้าเราตั้งไม้ตรงเราก็จะเดาะได้ดีมากขึ้นเช่นนี่เราก็จะเดาะได้ตรงมากขึ้นนะครับผมบวกกับความพร้อมของเราด้วยการยืนของเราการพร้อมของเรามันก็จะตามลูกได้ดีมากขึ้นโอเคไหมครับ อันนี้ก็คือตัวอย่างง่ายๆนะครับผมเนาะ อันนี้ก็จะเป็นการเดาะลูกที่ถูกต้องนั่นเองนะครับผมที่สำคัญเลยนิ้วชี้จะช่วยให้นักเรียนเนี่ยควบคุมทิศทางได้ดีมากขึ้นนั่นเองนะครับโอเคไหมเนาะก็อย่างที่อาจารย์เคยบอกตอน V-shape เลยถ้าเราควบคุมนิ้วชี้การตี Forehand เราก็จะมีประสิทธิภาพมากขึ้นนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็เป็นการเดาะลูกแบบ Forehand นั่นเองนะครับหลังจากที่นักเรียนนะครับผมได้เรียนรู้เกี่ยวกับการเดาะลูกแบบ Forehand ที่ถูกต้องไปแล้วรอบนี้เป็น Backhand กันบ้างนะครับผมโดยเบื้องต้นเหมือนกันเราต้องมีการเคลื่อนที่ก่อน การเคลื่อนที่นะครับผมเราต้องมีการพร้อมในการเล่นนะครับผมเนาะที่จะเคลื่อนที่ตามลูกได้อย่างรวดเร็วนั่นเองเนาะถ้าเรายืนขาตายการเคลื่อนที่ตามลูกอาจจะช้าแล้วก็ทำให้นักเรียนเนี่ยลูกตกลงมาได้นะครับโอเคไหมการยืนเท้านำเท้าตาม ได้หมดเลยแล้วก็การ footwork ได้หมดเลยทำให้เราเนี่ยเคลื่อนที่ได้เร็วมากขึ้นนั่นเองนะครับผมโอเคไหม ต่อมา ถึงการ วางไม้กันบ้างวางไม้ก่อนอื่นเลยหลังจากที่เราจับ V shape ใช่ไหมนักเรียนรู้กันอยู่แล้วว่านิ้วโป้งเรามันนอนอยู่การเดาะ Backhand เนี่ยให้นักเรียนเนี่ย เปลี่ยนนิ้วโป้งมาเป็นในรูปแบบนี้จิกมันไว้นะครับผมเนาะช่วยในการส่งแรงแล้วก็ควบคุมทิศทางนั่นเองนะครับผม การเดาะเนี่ยไม้จะต้องขนานกับพื้นเหมือนเดิมเลยนะครับผมเนาะเหมือนกันกับ Forehand เลยลักษณะแบบนี้ ไม้ขนานกับพื้นนั่นเองนะครับ ต่อมาหลังจากไม้ขนานกับพื้นแล้วการเดาะแบบ Backhand เนี่ยเราจะต้องงอศอกนิดนึงโอเคไหมครับถ้าแบบเราเดาะแบบศอกตรงเนี่ยอาจารย์คิดว่ามันเดาะยากเกินไปนะโอเคไหมงอศอกนิดนึงเพื่อช่วยในการสะบัดขึ้นไปสะบัดขึ้นไปแบบนี้นั่นเองนะครับผม มาถึงจุดสัมผัสกันบ้าง จุดสัมผัสนะครับผมจะต้อง อยู่ในประมาณ90องศานะครับผมเนาะ90องศานะครับโอเคไหม ส่วนของลูกก็เหมือนเดิมลูกก๊อกเลยเราจะใช้เอ็นตีนะครับไม่ใช้ไม้ตีเหมือนกันนะต้องเน้นย้ำนักเรียนนิดนึง แล้วก็ลูกนะครับผมไม่เป็นแบบนี้นะให้โดนบริเวณหัวก๊อกนะครับผมน้ำหนักมันจะทำให้เป็นหัวก๊อกอยู่แล้วไม่ต้องห่วงนะครับโอเคไหม ต่อมาถ้าเราไม่อยู่ในลักษณะ90องศานะครับผมการเดาะลูกก็จะ ทิศทางค่อนข้างที่จะ ไปทางนู้นไปทางนี้นะครับผมนักเรียนก็ต้องเคลื่อนที่ตามไปต้องเคลื่อนที่ตามไปต้องเคลื่อนที่ตามไปนะครับผมค่อนข้างที่จะเสียพลังงานเยอะเลยนะครับผมอันนี้ตัวอย่างที่แบบไม่ถูกต้องนะครับผมเนาะถ้าเราตั้งมือไม่90องศานะครับโอเคไหมทิศทางก็จะประมาณนี้มันก็จะไปทางนู้นโอเคไหมครับเนาะ ต่อมาถ้าไปทางนู้นล่ะ แบบนี้นะครับผมอันนี้โดนขอบด้วยนั่นเองนะครับผมเนาะ ถ้าสมมติเราไปข้างหลังล่ะถ้าเราตั้งไว้ไปข้างหลัง แบบนี้ถูกต้องก็จะทำให้นักเรียนเนี่ยต้องไปเก็บลูกนะครับโอเคไหมมาดูการเดาะที่ถูกต้องกันตั้งไม้90องศาขนานกับพื้นนะครับผมดูตัวอย่างปุ๊บเราโยนลูกดีดขึ้นไปดีดขึ้นไปเท้านำเท้าตามพร้อมตามลูกนั่นเองนะครับผมเนาะส่งเข้าไปเราอาจจะต้องเคลื่อนที่ไปบ้างแต่เราไม่ได้เคลื่อนที่เยอะขนาดนั้นนะครับโอเคไหมสะบัดขึ้นไปใช้นิ้วโป้งส่งมันขึ้นไป ส่งมันขึ้นไป อันนี้เป็นต้นนะครับโอเคไหม อันนี้คือตัวอย่างนะครับผมเนาะที่สำคัญข้อเน้นย้ำนะครับผมนิ้วโป้งเราอย่าลืม จิกไว้และช่วยในการส่งแรงโอเคไหมครับทิศทางก็เราจะคุมได้ง่ายขึ้นนั่นเองเนาะการเดาะก็งอแขนเล็กน้อยนะครับโอเคไหมก็ลองสามารถนำไปปฏิบัติกันดูได้นะครับผมก็อันนี้คือในส่วนของ Backhand การเดาะที่ถูกต้องนั่นเองนะครับมาถึงวิธีการฝึกกันบ้างอาจารย์นำการฝึกที่แบบจากง่ายไปยากนะครับเนาะก็ให้นักเรียนสามารถนำไปปฏิบัติได้เลยโอเคไหมครับการฝึกก่อน Forehand กับ Backhand เหมือนกันนะครับนักเรียนเนาะโดยเราจะเริ่มจากการเดาะแบบน้อยๆก่อนโอเคไหมครับเริ่มต้นจาก1ครั้งนักเรียนโยนลูกขึ้นปล่อยลูกปุ๊บเดาะ1ครั้งแล้วก็เอาลูกลง เริ่มต้นครั้งที่2เดาะ2ครั้งว่า เดาะ2ครั้งโอเคไหมครับผม ประมาณนี้ต่อมาเดาะ3ครั้งใครที่สามารถเดาะต่อเนื่องได้แล้วก็สามารถเดาะต่อเนื่องได้เลยนะครับผมโอเคไหมอันนี้สำหรับคนที่ไม่เป็นเลยโอเคไหมครับลูกตกไม่เป็นไรเอาใหม่ ต่อมาเป็น4ครั้งนะครับผม4ครั้งเนาะ 4 ครั้งก็เดาะได้ความสูงก็ประมาณเหนือศีรษะสักเล็กน้อยนะครับผมเนาะ ประมาณนี้นะครับก็อันนี้เป็นการฝึก Forehand นั่นเองนะครับผมต่อมา Backhand เหมือนกันทฤษฎีเดียวกันเริ่มจากน้อยๆก่อน เริ่มจากน้อยๆก่อนเหมือนกันเลยส่งลูกขึ้นไปรับลูกนะครับผมรอบที่2 2 ครั้ง2 ครั้งนะครับผม ดีมากเลย ลูกหล่นแล้วไม่เป็นไรนะครับผมทำต่อไปเป็น3 ครั้งนะครับ3 ครั้ง 3 ครั้งส่งขึ้นไปตามขาพร้อมเล่นเหมือนเดิมนี่คือ3 ครั้งนะครับ ต่อมาก็เพิ่มจำนวนไปเรื่อยๆได้นะครับผม ต่อมาในช่วงแบบการฝึกแบบ advance นิดหนึ่ง ใครที่แบบเก่งแล้วสามารถทำได้หลายๆ ครั้งแล้วนะครับผมก็ ลอง ทำแบบสลับกัน Forehand Backhand Forehand Backhand ไปเรื่อยดูลองดูซิว่าเราสามารถทำได้ไหมนะครับผมลอง Forehand Backhand สลับหน้าไม้ไป Forehand บ้าง Backhand บ้างเปลี่ยนหน้าไม้เร็วๆนะครับผมเป็นข้อดีของ V shape อยู่แล้วเหมือนกันเลย สลับหน้าไม้ไป ครับผมอาจจะมีเสียงสุนัขเห่านิดนึงนะครับผมก็ไม่เป็นไรเนาะอาจารย์คิดว่าเสียงค่อนข้างที่จะได้ยินชัดเจนแหละโอเคไหมครับอันนี้ก็จะเป็น advance ขึ้นมาหน่อยนักเรียนก็สามารถนำไปปฏิบัติได้นะครับผมเนาะอันนี้ก็จะเป็นการฝึกง่ายๆนะครับลองไปฝึกกันได้ก็จะทำให้นักเรียนเนี่ยเดาะลูกได้อย่างเก่งขึ้นนั่นเองนะครับผม ช่วงสุดท้ายของเรานะครับผมก็ขอให้นักเรียนสู้ๆนะครับโอเคไหมก็ลองปฏิบัติดูนะครับผมอาจารย์เชื่อว่านักเรียนสามารถปฏิบัติได้แน่นอนเนาะนักเรียนทุกคนเก่งอยู่แล้วนะครับผมก็อยู่ที่การฝึกฝนของเราด้วยแล้วก็ให้เรียนทำมากๆมันก็แน่นอนว่าเราก็ได้ผลนั้นกลับมานะครับผมก็ขอให้เรียนสู้ๆนะครับผมและที่สำคัญเลยการเดาะลูกเนี่ยให้อยู่เหนือศีรษะสักเล็กน้อยโอเคไหมครับอยู่เหนือศีรษะสักเล็กน้อยแล้วก็การออมของเราขอเน้นย้ำเนาะก็เต็มที่นะครับผมเนาะ